เอาอีกเอาอีก หมดยังหมดแล้ว เฮ้ยสุดเลย
เลิศเยี่ยมยอดสุดยอด อันนี้เอา you ชอบไหม you ชอบอันไหน
โอ้ I ชอบทุกอันเลย
อยากได้ไหม
อยากได้หมดเลยเมาหมดได้ไหม
ถูกถูกเลย
อันเท่าไรสามอันยี่สิบ
ภาษาไทยชัดจังเลย
เอาอยู่มาสองปีแล้ว
โอ้ภาษาไทยได้
พูดได้นิดหน่อย
โอ้ภาษาอังกฤษได้
พูดไม่ได้
จะเล่นแมงโก้เลยไม่
ใช่
พูดไม่ได้พูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลย
It's the most beautiful time of the year. Lights fill the streets, spreading so much cheer. I
ตาแน่นอ้าวแน่นอน เพราะว่ามันเดินสายแล้วแบบว่า มันต้องใส่แมสไงทุกคน แล้วแบบว่า ก็นิดนึง <laughs> กันซีนเพื่อน คือตอนแรกอ่ะเจนอ่ะบอกว่าตอนแรกเจนมันจะใส่ มันจะติด glitter มาเหมือนกัน แต่มันกลัวกันซีนเพื่อน ก็เลยบอกว่าถ้ามามาอยู่ไม่ต้องห่วง มีคนกันซีนเป็นเพื่อนครับ งานตาคือแบบยืนอยู่เชียงใหม่ก็เห็นรถมาเวอร์ <laughs> glitter วิงสามที ใช่ เอาอะไรมาไม่ปังดูดิ เฮ้ยพี่มองเห็นว่ามันก็เวอร์อยู่นะเกรซเห็นปะ
ตั้งแต่เช้าปังเลย
ตั้งแต่อ๋อน้องบอกว่าตอนเช้าปังกว่านี้ ต้องโดนแสงอาเกรซลองส่องแฟลชมาที่พี่ที่ตาพี่ดิ
เหมือนอยู่ใน
ดูดิ เอาอะไรมาไม่ปังอะทุกคน เอาอะไรมาไม่ปังอะ
ไม่ต้องมีไฟแล้วนะ
ไม่ต้องมีไฟก็ได้
เรืองแสงได้เลย
เรืองแสงเลย หลับตาเหมือนลืมตาเลยฮะ หลับตาเหมือนลืมตาเลย หลับตาเหมือนลืมตา งง <laughs> ไม่เข้าใจ ขอบคุณของขวัญค่ะ
I am forty-eight Application มีไลฟ์ของน้องๆ เยอะแยะมากมายเป็นประจำในทุกๆวัน ไม่ว่าจะดูสด และยังสามารถดูไลฟ์ย้อนหลังได้ด้วยนะคะ ติดตามได้ใน I am forty-eight Application บน App Store และ Google Play
ทำไมถึงชื่อป๊อปเปอร์ครับ เอาล่ะ มาแล้วนะคะ มหากาพย์ชื่อของเรานะคะ ก็คือว่าชื่อเราซ้ำแบบ ชื่อเรา เขาเรียกอะไร มีคนชื่อป๊อปเยอะมาก ในสายชั้นที่เราเรียนอยู่ แล้วมันต้องทำเสื้อรุ่น แล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากได้อะไรที่มันแตกต่าง เราก็เลย search คำว่าป๊อปในแอป Dictionary นะคะ เราก็เลื่อนไปเรื่อยๆ แล้วก็เจอป๊อปนู่นป๊อปนี่ แล้วก็มาเจอป๊อปเปอร์ที่แบบแสนเท่ ส่วนคำแปลก็ <laughs> ส่วนคำแปลก็คือ นี่ ใช่ แล้วเราก็ คิดว่ามันเท่มากตอนนั้นมสามเราก็เลยตั้งตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะ จบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ แล้วมันก็ยังเป็นชื่อนักวิทยาศาสตร์ด้วยนะคะ แสนเท่เข้าไปอีก คูณสอง ชื่อป๊อปมีทั้งผู้ชายผู้หญิงครับ ใช่ แล้วคือตอนนั้นมีอยู่สามป๊อปอะทุกคน มันแบบไม่ไหวปะ
I am forty-eight Application มีไลฟ์ของน้องๆ เยอะแยะมากมายเป็นประจำในทุกๆวัน ไม่ว่าจะดูสด และยังสามารถดูไลฟ์ย้อนหลังได้ด้วยนะคะ ติดตามได้ใน I am forty-eight Application บน App Store และ Google Play